สวัสดีตอนเช้าๆจ้าเพื่อนๆ อันนี้สวนสตรอเบอรี่หลังบ้านเราเด้อ พ่นยากำจัดหญ้าไว้ละ วันนี้อากาศดีจ้า หมอกลงละ ตรงนี้แปลงผักจ้ะ เช้านี้หมอกลงจ้าเพื่อนๆ นี่ ตรงที่เราฆ่าหญ้าไว้นี่คือมันเป็นแปลงสตรอเบอรี่จ้ะ เดี๋ยววันนี้2-3วันจะมากำจัดความสะอาดของแปลงสตรอเบอรี่เรากันจ้า